สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมเกษตรอัจฉริยะพื้นที่ชัยภูมิทีมที่สองนะคะ เราก็ลงพื้นที่เพื่อรายงานความก้าวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาศรีถนอมธรรมมาพร้อมกับท่านที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับผมอาจารย์ธรรมนูญม้าวิเศษครับ
ค่ะมาพบกับ
ครับผมนายสุวัชรจิตอัครเดชวิวัฒน์ครับผู้ประกอบการนะครับหม่ำแม่ลำดวนหนึ่งและเทียนฟู้ดครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเครื่องก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเครื่องบดเนื้อนะคะ ให้กับคุณ
ครับ
สุพัชรจิตได้
ครับ
เรียนรู้นะคะ วิธีการใช้นะคะ เชิญอาจารย์เลยค่ะ
ครับผม อ่าก่อนอื่นนะครับ เราตรวจสอบดูว่าก่อนที่เราจะประกอบเครื่องนะครับเผื่อมีใครมาเผลอเปิดสวิตช์หรือเสียบสายไว้นะครับ ตอนนี้สายเรายังไม่เสียบนะครับ ปลอดภัยนะครับ เช็คก่อนนะครับ หลังจากนั้นอ่าหลังจากที่เราทำความสะอาดเราเก็บไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เพลากลางนะครับทำจากสแตนเลสล้วนๆเลยนะครับใส่ตรงกลางเลย
ค่ะ ค่ะ ใส่ให้ลงล็อกนะคะ
โอเคใส่ให้ลงล็อกนะครับ
ค่ะ มันจะมีล็อก
เอาให้เอาให้ถึงล็อกนะครับ
ค่ะ มันจะมีล็อกของมันนะคะ
แล้วก็ใส่ ใบตัดนะครับหรือใบ
ใบมีด
ใบมีดของเรานะครับหันใบมีดออกมาข้างนอกนะครับ
ค่ะ
ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นใส่
ใส่รังผึ้ง
รังผึ้งตามขนาดที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวล็อกตัว หมุนตรงนี้นะเป็นบ่าล็อกนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ โอเค
ค่ะ
ตัวติดมือ ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับ
อ่า
ถ้าปิดเราก็จะหมุนไปด้านตามเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้ เราจะเอาแค่ตึงมือพอนะครับ
ค่ะ
โอเค ถ้าเราตึงมากกว่านี้จะเบียดกับใบมีดทำให้ไม่ไม่ออกได้ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูมาใส่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียบสวิตช์ได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเราลองใช้เครื่องเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เอาเนื้อหมูนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาทดสอบเลยนะคะ
โอเคนะครับ
ขึ้นก่อนเลยนะ
ให้มันหมดได้
ไม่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  อ๋อเหรอโอเค
หมดได้ เนื้อหมูนี่เราสไลด์เลยนะครับสไลด์เรียบร้อย
ค่ะ
สไลด์บางๆเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เปิดสวิตช์นะครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดสวิตช์เลยนะคะ
เครื่องทำงานนะครับ ก็เอาเนื้อหมูใส่ ตัวนี้พยายาม
ค่ะ
ใช้
อย่าใช้มือ
พยายามอย่าใช้มือนะครับ ใช้เป็น นี้ก็ได้นะครับ เป็นทัพพีนะครับ ในการเกลี่ยลงนะครับ
ค่ะ
ป้องกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับก็จะออกมา
มากนะคะ
ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะออกมาเป็นเนื้อบดหมูบดที่สวยงามนะครับเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับ
แล้วก็ปิดเครื่องก่อน
แล้วก็ปิดเครื่อง
ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงได้ประมาณ
ครับ
หกสิบกิโลนะคะ
ครับ
ถือว่ารวดเร็วมากนะคะ
เร็วมากครับ เมื่อกี้แป๊บเดียวครับ เมื่อกี้เนื้อหมูเราใช้กี่กิโลครับ
ค่ะ
ประมาณ
หนึ่งกิโล
ประมาณ
ครึ่งกิโลได้ไหม
ครับประมาณครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลนะครับ
อ๋อค่ะ
แป๊บเดียวเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะได้เนื้อที่ออกมาละเอียดนะคะตามขนาดของรังผึ้งนะคะที่เราใส่ไปมันจะมีสองขนาดนะคะ
ครับสวยมาก นะครับ
ขนาดหยาบกับขนาดละเอียด
อันนี้เป็นขนาดหยาบนะครับ
ค่ะ
ละเอียดจะเล็กกว่านี้นะครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะเครื่อง
ดีครับรวดเร็วแล้วก็ไม่แล้วก็เครื่องแบบ smooth มากครับเครื่องดีครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
ทำงานน่าจะรวดเร็วครับ
ค่ะ
ประทับใจครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ตัวเครื่องนี้ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งเครื่องนะคะ
สแตนเลสนะครับ
สแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะ
สามศูนย์สี่ทั้งเครื่องนะครับ
ซึ่งปลอดภัยสำหรับการสัมผัสอาหารนะคะ ค่ะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
โอเค
ครับ
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หกนะคะ
ครับ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณนะคะ แล้วก็โครงการดีๆมาให้กับผู้ประกอบการนะคะ ได้พัฒนาประสิทธิภาพการผลิตนะคะ ด้วยเครื่องเอ่อบดเนื้อนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณมากค
ขอบคุณคร
ะ
รับ
ับ